สวัสดียามมื้อแลงจ้ะพี่น้อง กสิพาลงทงคือเก่านั่นล่ะชมเขางามเนาะ มีเขางามก็อยากอวดอยากอ้างแน่นั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าเขามันงามเนาะกำลังยิงแขว กำลังออกห่วง ตอนนี้ตะเวนพบค่ำแล้วมันก็จะมืดหน่อยนะจ๊ะ กสิย่างไปพูนย่างอ้อมไปพูนเนาะ กสิย่างส้มทงอ่ะล่ะพี่น้องเอ้ย อากาศดีแห้งยามมื้อแลง เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งบรรยากาศเด้อ <laughs> บรรยากาศยามมื้อแลงจ้า สิ้นแสงตะเวนจ้าแล้ว มันก็มืดหน่อยนึง ว่าสิพาพาไปเบิ่งไห้พูน ข้าวมันนั่น ข้าวมันออกรวงหมดแล้วตอนนี้มันก็เป็นสีเขียวชอุ่ม ให้เราชื่นชมความงาม ความงามของ ของปลาเข่าเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิไปถ่ายเอาอัน ทางพูนทางมันยิงแขวพุ่นเนาะ ทางเขาออกห่วงพุ่นเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปพูนเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่จ้าพี่น้อง มื้อนั่นออกหน่อยเดียวมื้อนี้ออกหลายแล้วเขา มื้อนี้ซอดหลายแล้วจ้าพุ่นน่ะ จักน้อยก็สิบ่ได้เห็นภาพนี่อีก จักน้อยเขาก็สิแก่เหลือง แก่เหลืองเป็นทุ่งรวงทองเลยนะจ๊ะ มีเขางามก็อยากอวดอยากอ้างแน่ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง อยากให้ชมน้ำกันเนาะยามมื้อแลง ยามมื้อแลงตะเวนมันพลุบโผล่แล้วนะจ๊ะ ตะเวนพลุบโผล่แล้ว จักหน่อยก็มีปลาบืน มีเขางามก็อยากอ้างแน่ล่ะพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะซอดเบิดละเด้ ซอดเบิดแล้วจ้าซอดเบิดแล้ว พุ่นน่ะ ซอดเบิดแล้วงามหลาย งามหลายงามหลายพี่น้องเอ้ยปลาเขาใส่ปุ๋ยอย่างน้อนี่ผู้ใดใส่ปุ๋ยให้คอยเฮ้อ ตะเวนมันอันพุโพแล้ว ป้าขาวงามพี่น้องป้าขาวงามมาชมข้าวงามกันนะจ๊ะ ตอนนี้มาชมข้าวงามกัน ส่งคุณยายส่งกะ ไล่อมหอย <laughs> คือจังงูเหลี่ยมส่งเพื่อนก็คือจังงูเหลี่ยมนี่ ไปกะสิย่างกลับบ้านเราได้บาทนี่พี่น้อง พามาส้มเขางามย่ำมาแรงซื่อๆดอกอัน นางยิบผ่าหลายมันก็เมื่อยเนาะ ลงทงลงทง ส้มทงพี่น้อง พาส้มทงบัดนี้ก็สิพาย่างเมื่อแล้วเด้อบาทนี่เด้อ เพราะว่ามันคำแล้วเขามันสอดเบิดแล้วนี่ สอดเบิดผุนไปหอดปูนหอดอันหอดเสาหอดเสาอันโทรศัพท์พุดะพุดะ สอดเบิดแล้ว ขันสอดจังสี่บ่พอข้าวเด้ ก็สิได้เกี่ยว โอ้ยหมาข่อยก็ได้ สอดเบิดแล้วพี่น้อง งามเขางาม ส้มเขางามยามมื้อแลง อีเกิ่งกะอีเกิ่งก็เห็นเสี้ยวน้อยๆน้อยๆ พี่น้องเห็นอีเกิ่งบ่พูนเสี้ยวน้อยๆพุ่น เห็นอีเกิ่งบ่ป้าเขายามมื้อแลง สิ้นแสงตะเวนแล้วนะจ๊ะ ตอนแรงนี้ไม่ใช่แสงตะเวนจ้าแล้วนะ มองลิบลิ่วแถวทิวพนา ใกล้คำยำสนธยา หนุ่มชาวนาก็เลิกจากงานโอ้ยหมาข่อย คุณพ่อเดินหน้า เราพากันเดินกลับบ้าน ท้ายสุด ก็คือแฟนฉัน เมื่อก่อนนั้นรักบ้านจะกลือ ลูกข้อเก่าสั้น เป็นยังไงพี่น้องทงหน้างามบ่ยามมื้อแลง แสงตะเวนเบิดแล้ว ค่ำแล้วก็มืดได้ทางนี่พี่น้องทางพุ่นเป็นจังได ค่ำแล้วมืดคือกันบ่ ทางยโสร้อยเอ็ดขอนแก่นสารคาม สารคามน้ำบ่ต้อง เป็นคือทางบ้านยายสมบ่ ค่ำแล้วก็มืดโลดจังซี่แหม เดี๋ยวนี้ตะเวนอวยแล้วเด้อ ตะกี้หาโมงแรงหกโมงแรงนี่ตะเวนอยู่เคิงฟ้า เดี๋ยวนี้หกโมงแรงมืดแล้วจ้าหาโมงครึ่งก็มืดแล้วไปไปไปบ้านเฮา พาส้มทง มืด ย่างกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย มันมืดแล้ว ค่ำแล้วมันมืดแม่ทางนี่แม่ บ่คือทางอื่นเด้ ทางอื่นเขาเจ้าค่ำแล้วมืดบ่ บ้านยายสมค่ำแล้วมืดไหม ปะ มืดแนมบ่เห็นแล้ว กลับบ้านก่อนสิบ่เห็นหง บ่ได้เอาไฟสายมานำ <laughs> น้ำก็หลายหลาย น้ำยังหลายอยู่เด้ ส้มทงแหละยามมื้อแลงเนาะนั่งหยิบตะผาหลายกับเบื่อเซ็ง ออกมาชมทุ่งหน่อย อากาศมันก็ปลอดโปร่งปอดเฮากะ สิได้ขยาย เวลาห้องเพลงมันก็สิ เวลาห้องเพลงมันก็สิได้ ปอดปอดพุ่งแบบพุ่งแบบเนาะ จังบ่เมื่อยเนาะยามร้องเพลงเนาะพี่น้องเนาะ เออ ไปย่างกับบ้านพี่น้อง เห็นทุ่งนา โอ้ยทุ่งนาอันกว้างไกล พุดาเขาออกห่วงหลายแล้วสอดเบิดแล้วพี่น้อง อุ้ยอันนั้นหนทางเนาะบ่ได้ เอาให้เบิ่งให้เบิ่ง ทุ่ง ทุ่งนาอันเขียวขจี ไปจ้าเฮาย่างกลับบ้านบัดทีนี้ ผ้าส้มซ้ำนี่แหละย่ามมือแรงก็ได้ โอ้ย ก็พาชมแค่นี้แหละเนาะ คนทำงานอยู่บ้านไม่ได้ไปไกลจากเออ ไม่ได้ไปไกลจาก บ้านเจ้าของ ก็แค่ส้มส้มทงหน้าใกล้ๆนี่แหละเนาะ เออ ข่อยกินทอดโครงไก่แล้วข่อยจะมายางให้มันย่อยก่อน ยางชมวิวชมทงใช่ไหม ค่ำแล้วมืดเลยไหมพี่น้อง บ้านยายสมคือเป็นจังสี่โอ้ยข่อยละงง ฉันงงเลยนะจ๊ะ ค่ำแล้วมืดวันนี้แม่ อืม ค่ำแล้วมืดเลยจ้ะ มืดแล้วเข้าบ้านเข้าบ้าน ทงน้ามืด ไปชมทุ่งแล้วเราก็เข้าบ้านนะจ๊ะทุกคน เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน ล็อกบ้านก่อนนะจ๊ะ โอ้ย หมาข่อยเดี๋ยวข่อยล็อกบ้านก่อนเด้อ พี่น้องจ๋า ล็อกบ้านก่อนจ้า ออกมาแม่เข้ามาแม่ ออกไปยังนั่น ไปล็อกประตูแล้ว เรียบร้อยนะจ๊ะ ก็จะขอจบคลิปไว้แค่นี้นะจ๊ะพบกันคลิปหน้าขอบคุณที่มาชมคลิปกันนะจ๊ะพี่น้องทุกคน บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย